สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้จะชวนทำก๋วยเตี๋ยวไก่มะระกินกันนะคะ ตั้งน้ำเลยนะคะ ใส่เกลือป่นลงไป ใส่หัวไชเท้ามะระหั่นชิ้น รากผักชีกระเทียมทุบลงไปนะคะ ตามด้วยเครื่องก๋วยเตี๋ยวไก่มะระนะคะ ตัวนี้ห่อละสิบบาทซื้อตามร้านค้าทั่วไปเลยนะคะ แล้วก็เป็นผงปรุงรสนะคะ ผงปรุงรสไก่ ผงชูรสสองช้อนชานะคะ น้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทรายตัวนี้จะใส่ประมาณหนึ่งกระบวยนะคะ ถ้าใครมีน้ำตาลกรวดก็สามารถเอามาใส่ได้นะคะ ตรงนี้ที่บ้านไม่มีนะคะก็เลยใส่เป็นน้ำตาลทรายนะคะ ก็เป็นซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาวเราจะใส่อยู่ที่กระบวยกับอีกค่อนกระบวยนะคะ แล้วตามด้วยซอสปรุงรสฝาเขียวนะคะ อีกครึ่งกระบวยนะคะ ตามด้วยซีอิ๊วดำ ซีอิ๊วดำมากน้อยอยากให้สีสันเป็นแบบไหนตามใจเราเลยนะคะ ตามด้วยเนื้อไก่นะคะ ตรงนี้จะใส่เป็นตีนไก่ลงไปก่อนนะคะ ตีนไก่ แล้วก็จะเป็นโครงไก่นะคะ โครงไก่ก็จะทำให้น้ำซุปหวานนะคะ ก็ใส่โครงไก่ลงไปด้วยนะคะ แล้วตรงนี้วันนี้จะใช้เป็นไก่ตัวนะคะ ใส่ไปเลยหนึ่งตัวค่ะ แล้วเราก็จะปิดฝาทิ้งไว้นะคะ เดี๋ยวรอให้เขาเดือดนะคะ ระหว่างนี้เราก็จะไปเจียวกระเทียมรอนะคะ กระเทียมเจียววันนี้เราจะใช้น้ำมันจากหนังไก่นะคะ เราเลาะเอาหนังไก่มานะคะ มาเจียวให้ออกน้ำมันก่อนนะคะ ให้น้ำมันเขาออกก่อนนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เราเจียวไปเรื่อยๆเลยค่ะ เจียวไปเรื่อยๆเลยนะคะ เจียวไป เจียวไปเรื่อยๆจนน้ำมันเขาออกจนหนังไก่เขาเหลืองอะค่ะ แล้วเราก็จะใส่เป็นกระเทียมลงไปค่ะ กระเทียมตัวนี้เราปั่นไว้นะคะ ก็ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็น้ำมันก็อาจจะหนืดๆไม่พอนะคะ เราก็จะใส่เป็นน้ำมันพืชลงไปนะคะ เอาน้ำมันพืชลงไปเพิ่มเติมได้นะคะ ตรงนี้ก็จะเพิ่มน้ำมันพืชลงไปเล็กน้อยนะคะ แล้วเราก็จะคนคนคนนะคะ หมั่นคนนะคะ ถ้างั้นจะไหม้นะคะ เราหมั่นคนไปเรื่อยๆนะคะ หมั่นคนไปเรื่อยๆ ก็จะได้เหลืองประมาณนี้เราก็ตักขึ้น แล้วเรามาดูหม้อน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวของเรานะคะ ว่าเดือดหรือยัง พอเดือดแล้วเราช้อนฟองออกได้เลยนะคะ ช้อนฟองช้อนไขมันออกได้เลยนะคะ ระหว่างนี้เราก็ชิมรสชาติเลยนะคะ ชอบว่าพอดีไหม ถ้าไม่พอดีเราก็ปรุงอะไรเพิ่มเติมเราปรุงได้เลยนะคะ อาจจะเป็นเกลือหรือน้ำตาลเพิ่มเติมนะคะ ตรงนี้นะคะ อันนี้ของหม้อนี้ก็โอเคแล้วนะคะ อร่อยแล้ว แล้วเราก็รอแค่เขาเปื่อยนะคะ